เขามีประกันฟิล์มกรองแสงให้นะคะ ของคันนี้ก็คือ
แปดปีนะยาวมากแทบจะเปลี่ยนรถแล้วอะ
แปดปีไม่ว่า แต่ว่าน่าลูกน่าจะโต
Love me like I love me like I love me like I love me love me love love me like I love me like I love me like I love.
อ่ะป๊าป๊าต้องให้ป๊าป๊าเลือก
ได้ คือผมเคยติดของ Solar Gard แล้วก็มีความประทับใจมาก
ใช่
คือเวลาใช้มาเนี่ย คือจอดกลางแจ้งหรือเวลาเราขับรถเนี่ยมันรู้สึกไม่ร้อนมือ แล้วก็รู้สึกเวลาเราจอดรถแล้วขึ้นรถเนี่ยก็ไม่มีความร้อน
อืม แล้วก็ใช้มาไม่เคยมีปัญหาเลยทุกคนใช้ใช้เขาประมาณสามปีได้เนาะไม่มีปัญหาเลยนะคะ
ไม่มีปัญหาไม่ร่อนไม่อะไรเลย
และคราวนี้เนี่ยที่เปลี่ยนรถก็คือต้องกลับมาใช้ Solar Gard เหมือนเดิมค่ะ
ก็ของมันดีอยู่แล้วก็ต้องกลับมาใช้
ใช่จริงค่ะ รอบที่แล้วติด Black Phantom รอบนี้
รอบนี้มีลูกแล้วไงเราอยากได้แบบว่าสบายหูสบายตาเคลียร์ตามากขึ้น
ไม่ทึบมากใช่
อยากให้เข้ามาดูเลยครับ จะได้แบบตัดสินใจได้ง่ายมากขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญที่นี่นะครับเขามีห้องให้เราแบบในการดูทดลองด้วยว่าความมืดประมาณนี้เป็นยังไง
ทดลอง
แล้วก็ภายในภายนอกเวลามองเห็นแล้วมีความแตกต่างกันมากแค่ไหน
ใช่ค่ะ
แต่ละรุ่นแต่ละความมื่ดอะไรอย่างเงี้ยครับเขามีมีให้ดูหมดเลย
ใช ประมาณไหน ก็อยากจะให้ลองแบบเปิดใจกับ Solar Gard ดูนะคะ แล้วก็ลองแบบรุ่นธรรมดาก็ได้ คือมันมีหลากหลายราคามาก ไม่จำเป็นต้องเป็นพรีเมียมที่สุดนะคะ
ใช่
แต่ว่าวันนี้ขออนุญาตติดพรีเมียมก่อนค่ะ
ใช่ โอ้โหอันนี้ขิงปะเนี่ย
ขิงนิดนึง
ติดฟิล์มหรือติดขิงเนี่ย